ถือกล้องเดินตามมันไป เวลามันเดินอยู่ อย่าเอามือบังกล้อง
โอ้ยมาเร็ว ไอ้น้อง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  อย่าเพิ่งเอาขึ้น โอ้ยจำเรานะครับกำลังเยอะปลาก็ยังเมามันครับ
มาไหมกูไล่คนที่บอกให้
ฮะ
ไม่คนไล่คนบอกให้
ต้อง
ไปถ่ายไอ้ควายต้องฉายดูด้วย ต้องฉายดูให้รู้ด้วยว่าเป็นบ่อแข่ง สูงนิดนึง
โอ้ยเหี้ย alligator
ใช่เหรอไหนวะ
เนี่ยฟองฟอนเลย
อืม
สัตว์ลอกร้อนครับ
นี่ครับปลาส้ม
ก็กลับมาก็กลับดิ เออ
ได้ครับพี่แจ่มครับกำลังเยอะมาก
เฮ้ยมึงฉายลุกเททับปลาเททับปลาด้วยฉายเททับปลานั่นดิ หาไล่เอ็นดิดูเอ็นแล้วเอ็นอยู่ตรงไหน
เห็นแล้วนี่ไง
นั่นไงนั่นไงปลา ฉายซูมคนดิขวาต้องซูมดูคนด้วย
มึงเป็น
อ่ะ
มึงมาเนี่ยกูช็อตไหม เอาไหม
ถามพี่พัด
กูถามมาเอาไหม
เอาถ้ามึงยก
มา
อุ้ยสัตว์
ขึ้นไหวอะ
คุย
เย้ยออกเยอะ
โอ้ยเก้งงางช้อน
เอ้า
ออกมันออกไปแล้ว
เฮ้ยไม่กลัวปะเฮ้ย alligator
เฮ้ยเฮีย
alligator
เดี๋ยวกินนะ
เตอร์เหรอ
โอ้ยนะครับดูครับโอ้ยนัก
ป่วยมันจะเข้าเหลือ
จะเข้าลงปืนเดียวนะ น่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละครับ มาครับ
โอ้ยมันมาแล้ว
เอา เร็วเร็วเร็ว เร็ว
อุ้ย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 ดูอุ้ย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  เอาแยะเอาแยะ
เฮ้ย ออกอย่างเดียวออกอย่างเดียว
ไปแล้วตะกร้อไปนู่นแล้ว
ออกอย่างเดียว
ใช่ใช่ดูตะกร้อด้วยไอ้มัน
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวมันเหนื่อยแล้ว หนาวแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวดูรอยเลย
เออพี่แจ่มเหนื่อยไหม
อัดรอยเลยดู
เหนื่อยไหมพี่แจ่มเหนื่อยป่ะ
เหนื่อยเลย
นี่ครับนี่คือการเสียงตอนเราจากกัน
สัตว์ เมื่อยกระโปงเลย
คลิปนี้คงนานหน่อย
ใช่คลิปนี้คงนานหน่อย เอ๊ะปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว ดูใจเย็นใจเย็น ใจร้อน
โอ้
<laughs> เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยใช่ใช่ใช่รถตอนที่ไอ้มอนใช่ตอนรถออกพี่
ไม่ออกละ
ใช่ใช่ใช่ดิ
นี่ครับ
โอ้ยออกแล้วโอ้ยออกยังหนักเลย
นี่
อ่ะเยอะต่อ
แค่เอาคืนกลับเอาคืนกลับเอากลับมา
กูไม่กลัวแล้ว
มึงต้องนานนะก็ได้แต่
กูไม่กลัวละแต่กูเหนื่อย
หวยมันหนักจริงไอ้เหี้ย
น่าดี
มึงลองมาเยี่ยมจัง
โอ้ยพี่แจ่มกำลังเหนื่อยมากเลยเนี่ยตอนนี้
ดูเหงื่อแตกซกเลยอะ
เหงื่อแตก มาแล้วปลาเริ่มเข้าแล้วครับ ไอ้เหี้ย
มันเข้า3 รอบแล้วไม่ก็ไม่ได้ช้อนก็ที
เออเพราะ
เอาอีกแล้ว
4 รอบ
อุ้ยออกออกล็อกออกเดี๋ยวแล้วอี
ถ่ายที่ action คันถ่ายที่ action คัน ถ่ายที่คัน
เทิบหน่อยเทิบหน่อย ไอ้มอนไอ้มอนเออให้เราไปหน่อยเออแล้วเห็นทั้งขั้นทั้งคนอ่ะ
ยังไง
เออนั่นแหละเอออยู่ระดับนี้
โอ้ยครับ
อาทิตย์ก่อนกูถ่ายอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยเยอะเลยเอาเร็วๆปลาเข้ายังปลาเข้ายังโอ้ยเข้าอยู่กันตรงเนี้ย
ที่เหมือน alligator เลยพี่
ปลาเข้าแล้ว ดูคนมั่ง คนเหนื่อยป่ะ เฮ้ยปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว
โอ้หารอบแล้ว
อีกแก
คลิปนี้คงหา
คลิปหน้าแล้วคลิปเนี้ย
อ้าว พี่น็อตปล่อยปลาทำไมอะพี่น็อต
พี่แจมครับเหนื่อยไหมครับ
ไอ้สักกูเริ่มเหนื่อยกับมึงแล้วกูจะอัดแล้ว
มาแล้วปลาเข้าแล้วแจมพี่แจมแล้วโอ้โห จะกระทือปลาละต้มต้ม
อ้าว เข้ามา
ไม่รู้ไงเฮีย อุ้ยพี่แจ่มนะได้สองช่องแล้วผมว่า
เอา
เอาดิ
เอา ไอ้แก้งไอ้เหี้ยเร็ว
เออ โอ้ยพี่แจ่ม
หวยมึงไม่ช้อนหัววะ
ก็มัน
มึงเอาอ้อดิช้อนหัวดิ
มึงไม่ย้อนหัวแกล้ง
ติดไอ้เหี้ยขี้ดิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จบดิ
เอา ช้อนหัวดิ
จบ
นี่มือสมัครเล่น
เอา
โอ้ยเหี้ยติดดินว่ะติดดิน
มึงก็ดันดันเลย
ทดสอบทางใต้
อ่ะเดี๋ยวกูลากปลาออกไปก่อน
เชี่ยขี้ดิน
โอ้ตัวใหญ่กันนะครับ
ไอ้แจ้มาปาเข้ามา ไอ้เหี้ยก็บอกว่าขี้ดินขี้ดิน
เอากูเอาปลาออกไกลๆให้ไง
อ่ะออกไปแยะ
หวยเนี่ยออกอีกแล้ว
โอ้
หวยเอ้ยถีบแห้ง
ชีวิต
ไอ้เห
ไอ้มาเมืองมาช้อนไอ้เหี้ยติดขี้ดินแล้วเนี่ยไอ้ชนะก็ติดแล้ว
ี้ ย แต่ละกูเยอะจนเหือดแตกกัน เหี้ย
เอา มาแล้ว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 
เอาช้อนดิช้อนช้อน
ช้อนเหี้ยอะไรคือวิ่งมึงอยาก
ช้อนดิช้อนดิ
เอา
เรียบร้อยครับ
โอ้สุดท้ายก็ได้ปลาขึ้นนะครับ
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่อะ
อุ้ยดูเบลอเลย
ไอ้โห มันเริ่มเลยสัตว์
เฮ้ย stop ดิ
ไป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 
stop ยัง
ไอ้เก้งไอ้เก้งยก
ดูปลาก่อนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูปลาก่อนดิ
ไอ้เก้งยกดิ
ไอ้แก้ง
stop ดิ ไอ้ควายไม่ยอม stop อ่ะ
ไปยก ยกยก